Rewrite Me อี พี สอง ปลดล็อกพลังแห่งจิตใจ เปลี่ยนความคิดเพื่อชีวิตที่คุณปรารถนา สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Rewrite Me พื้นที่ที่เราจะร่วมกันเขียนชีวิตใหม่ ในแบบที่เราปรารถนา ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการตระหนักรู้ถึงตัวตนเก่าๆของเรา และการเลือกที่จะเขียนตัวเองใหม่ วันนี้เราจะก้าวไปอีกขั้นด้วยการสำรวจว่าความคิดและอารมณ์ของเรามีพลังในการสร้างความเป็นจริงในชีวิตอย่างไร เคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าชีวิตติดอยู่ในลูปเดิมๆ ไม่ว่าจะพยายามเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ก็เหมือนกลับมาที่จุดเดิมเสมอ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และเราจะปลดล็อกพลังแห่งจิตใจ เพื่อสร้างชีวิตที่เราปรารถนาได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ความคิดและความเป็นจริง คือพลังที่ซ่อนอยู่ คุณเคยได้ยินไหมคะว่า ความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา ฟังดูเหมือนคำพูดทั่วไป แต่จริงๆแล้วมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับแนวคิดนี้ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา นักวิทยาศาสตร์ด้านประสาทวิทยา ได้กล่าวว่า เมื่อเราตื่นขึ้นมาและเริ่มคิดถึงปัญหาในชีวิตของเรา ปัญหาเหล่านั้นคือวงจรและความทรงจำในสมอง แต่ละความทรงจำเชื่อมโยงกับคน สิ่งของ เวลา และสถานที่ต่างๆในโลก ซึ่งหมายความว่า เมื่อเราคิดถึงปัญหาเหล่านั้น เรากำลังดึงความทรงจำเก่ามาใช้ และทำให้เราติดอยู่ในอดีต นอกจากนี้งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่า เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่รับการรักษาทางการแพทย์ มีสาเหตุมาจากความเครียดทางจิตใจหรืออารมณ์ ดังนั้นหากความคิดและอารมณ์ของเรามีพลังมากขนาดนี้ เราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร เทคนิคการปรับเปลี่ยนความคิด เครื่องมือสู่การเปลี่ยนแปลง มีหลายเทคนิคที่เราสามารถใช้ในการปรับเปลี่ยนความคิด และสร้างชีวิตที่เราปรารถนาได้ มาดูกันค่ะ หนึ่ง การฝึกสติและการทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ของเรา ทำให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาได้กล่าวถึงการซ้อมทางจิต หรือ mental rehearsal ซึ่งเป็นการจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เราต้องการในรายละเอียด พร้อมกับสัมผัสถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมสมองสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆ สอง การยืนยันเชิงบวก positive affirmation การพูดกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก เช่น ฉันมีความสามารถ หรือฉันคู่ควรกับความสุข ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง และเปลี่ยนแปลงความคิดเชิงลบที่ฝังลึก สาม การสร้างภาพในใจ Visualization การจินตนาการถึงความสำเร็จ หรือสถานการณ์ที่เราปรารถนา ช่วยให้สมองสร้างวงจรใหม่ๆที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เราต้องการ มีการกล่าวถึงว่าการสร้างภาพในใจร่วมกับการสัมผัสถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้สมองไม่สามารถแยกแยะระหว่างประสบการณ์จริงกับประสบการณ์ที่จินตนาการได้ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เทคนิคเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสมาธิ เพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับความท้าทายที่จะเกิดขึ้น ใช้การยืนยันเชิงบวก เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ จินตนาการถึงความสำเร็จก่อนนอน เพื่อให้สมองสร้างวงจรที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เราต้องการ การเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เริ่มที่โลกภายนอก แต่มันเริ่มจากคลื่นความคิดที่เราสร้างจากข้างใน คืนนี้ก่อนนอน ปิดตาเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันอยากรู้สึกแบบไหน แล้วจงจินตนาการภาพนั้นให้ชัดที่สุด ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกของคุณในตอนที่มันเกิดขึ้น รู้สึกสิ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเมื่อคุณทำแบบนี้ได้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ความจริงใหม่ของคุณจะเริ่มก่อตัวขึ้นจากข้างใน วันนี้คุณเขียนไปอีกหนึ่งบรรทัด และพรุ่งนี้คุณจะกลับมาเขียนใหม่ได้เสมอ ขอบคุณที่เขียนตัวเองใหม่ไปด้วยกันในตอนนี้ แล้วเจอกันในตอนหน้า ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยของคนที่จะเลือก Rewrite Me รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ